พระอาจารย์คะ งั้นโยมขอกราบเรียนถามเจ้าค่ะ บางครั้งอะค่ะ มันหลงเข้าไปคิด หลงเข้าไป ปรุงแต่งเกิดความกลัว ความกลัวในความไม่ดีค่ะพระอาจารย์ ความกลัว ยิ่งอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะ กลัวเผลอคิดในสิ่งที่แบบมันไม่เหมาะไม่ควรค่ะพระอาจารย์ ยิ่งเรารู้ว่า อย่างนี้จะเป็นบาปแล้วเงี้ยค่ะ บางทีมัน เหมือนกับมันกลัวแล้วมันก็เลยห้าม ใจตัวเองไม่ได้อะค่ะพระอาจารย์ มันก็ไม่ชนะใจตัวเอง มันก็กลัวแล้วมันก็ทุกข์ค่ะพระอาจารย์ ขอพระอาจารย์ช่วยแนะนำเจ้าค่ะ
เห็นไหม
มันกลับมาอยู่กับปัจจุบันไม่ได้
เรา
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เห็นไหมว่าเราแค่ความคิด ความคิด ความคิดเราก็รู้ว่ารู้สึกผิดแล้ว แต่ทำไมทางตรงกันข้าม เวลาเราคิดเรื่องเคารพครูบาอาจารย์ศรัทธาครูบาอาจารย์ ทำไมเราคิดว่ามันถูก ทำไมเราคิดว่ามันถูก แต่พอคิดในมุมกลับๆโอ้ยอาจารย์นี่ไม่ได้เรื่องเลยเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่อง พระเรื่องเจ้านี่มันไม่ดีเลยทำไมทำตัวกันอย่างนี้ทำไมเราคิดว่าเราผิด เพราะเรารู้สึกอะไรบางอย่างรู้สึกถึงความนั่นแหละมันรู้สึกว่าความคิดนั่นแหละมันชี้ถูกชี้ผิดทันทีเลย ชี้ถูกชี้ผิดทันความคิดนั่นแหละ เนี่ยเพราะจิตมันยังมาทุอยู่ในการเรื่องเอาถูกเอาผิดนะ เอาบุญเอาบาปอยู่นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามันมาเรื่องเหตุปัจจัยเมื่อไหร่นะอ๋อเขามีพฤติกรรมอย่างนี้อย่างนี้มันจึงเป็น แบบนี้ข้อมีพฤติกรรมนี้จึงเป็นแบบนี้เพราะเราบางทีเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่ มันเกิดจากความคิดเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันบุญทันทีเมื่อเราคิดบาปทันทีเมื่อเราคิด วิธีการก็คือวิธีการตรงๆเลยนะกลัวรู้กลัว ยังไม่ใช่เป็นบาปนะยังไม่ทันเป็นบาป กลัวรู้มันกลัว มันคิดแบบไม่ดีก็คือรู้ว่ามันคิดไม่ดี ความคิดเหมือนอารมณ์หนึ่ง แต่คิดดีก็ได้คิดชั่วก็ได้ไม่ต่างจากโลภโกรธหลงหรือสติสมาธิปัญญาหรอกมันเป็นแค่อารมณ์หนึ่งเท่านั้นเองเข้ามาเพียงแต่กำลังของธาตุรู้เราน่ะกำลังของตัวรู้เราน่ะ ยังไม่เป็นกลาง ยังเอียงอยู่ ยังเอียงอยู่ แต่ถ้าเราเปิดใจยอมรับมันจริงๆอ่ะเอ้าคิดชั่วก็คือชั่วแต่ฉันยังไม่ได้ชั่วเลย ฉันยังไม่ได้ทำเลยฉันยังไม่ได้พูดเลยฉันยังไม่มีเจตนาใส่ในนั่นเลยแต่อยู่ๆโผล่ขึ้นมาเฉยๆเพราะผัสสะกระทบผัสสะ หรือกระทบเรื่องราวที่เขาเล่าเขาฟังมามันก็คิด นั้นปล่อยให้มันคิดทั้งสองเรื่องนั่นแหละ มันจะได้ฉลาดอย่ามันคิดดีอย่างเดียวเดี๋ยวก็หลงไปจนไม่รู้จักวิเคราะห์ นะไปคิดชั่วอย่างเดียวก็มองโลกในแง่ร้ายเกินไปปล่อยให้ความคิดมันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นแหละ แล้วดูซิว่ามันเกิดเพราะอะไรโอ้มันกระทบเพราะเราสะสมมา ยิ่งเราไปปกปิดมันไว้นะ เราจะรู้สึกทันทีเวลามันคิดขึ้นมาแต่เราเปิดเผยนะ ปล่อยให้มันแสดงตัวมาแล้วเราก็ได้ให้จิตมันหัดดูซิว่าคิดชั่วเนี่ยมันชั่วหรือยัง คิดดีมันดีหรือยัง มันเป็นแค่ความคิด มีเจตนาใส่ลงไปเมื่อไหร่ต่างหาก เหมือนเราใส่เจตนาว่าคิดชั่ว เรารู้สึกชั่วทันทีเนี่ยเริ่มมีเจตนาแทนที่จะรู้ความคิดเฉยๆ แต่มีเจตนาเข้าไปในนั้นมันก็เลยให้รู้สึกอย่างนั้นคิดดีแหละมีเจตนาในการรู้สึกดีเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเข้าไป รู้สึกดีทันทีมันเริ่มที่เจตนาก่อนพอเจตนาเข้าไปร่วมเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่กายกรรมวจีกรรมทำตาม แต่ถ้าเราไม่มีเจตนานะไม่มีเจตนาคิดอ๋อนี่คือคิดชั่ว แล้วไม่มีเจตนาที่จะไปทำอะไรอีกมันแค่เป็นความคิดเฉยๆ หรือคิดดีเราก็ไม่ได้คิดว่า เราไม่มีเจตนา ร่วมกับความดีนั้นมันก็เป็นความคิดเฉยๆผ่าน มันอยู่ที่เจตนาที่เราจะเปลี่ยนเจตนาไปได้อย่างไรเจตนาที่เข้าไปร่วมกับมันน่ะให้เปลี่ยนเจตนามาการเรียนรู้มันซะ เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงเจตนาให้เรียนรู้มันซะ อย่าใส่เจตนาแบบโทษว่า มันชั่วมันดี แต่ให้ใส่เจตนาเรียนรู้ซิว่ามันคิดชั่วอะไรบ้าง นะมันคิดดีอะไรบ้างเปลี่ยนที่เจตนานี่ก่อน หมายความว่าเจตนาคือฝึกรู้มันก่อน ฝึกรู้ไม่ได้ฝึกรู้ไม่มีกำลังปุ๊บกลับ มาฝึกอยู่กับปัจจุบันกำลังเดินอยู่กำลังนั่งอยู่ก็ฟากเนี้ยมันไม่คิดอะไร มันไม่ได้คิดดีคิดชั่วนะฟากเนี้ยฟากของความจริงอ่ะเรื่องจริงไม่ได้คิดดีคิดชั่วนะ เรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นแหละตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสแล้วก็เอาความรู้สึกมาสนใจเรื่องเนี้ยที่มันไม่ได้ดีดีชั่วที่มันไม่ได้คิดอ่ะ แต่มันเป็นไปตามเรื่องมันเจ็บก็คือเจ็บร้อนก็คือร้อน ให้มาอยู่กับสถานีรับ รู้เรื่องราวฟากนี้ก่อนเรื่องจริง ต่อหน้าต่อตาเนี่ยก็ฝึกฝน พอฝึกฝนมาเข้ามาเข้าปุ๊บอ่ะเราก็เปลี่ยนเจตนาใหม่ นะเปลี่ยนเจตนาใหม่แทนที่จะโทษที่จะเอาบาปเอาถูกเอาผิดดูซิว่ามาจากเหตุปัจจัยอะไร เข้าใจป่ะ อย่าไปปกปิดตัวเอง
เข้าใจเลยเจ้าค่ะ เข้าใจ มากค่ะพระอาจารย์
อย่าไปเป็นเทวดายังไม่เป็นนะ <laughs> ให้เป็นมนุษย์ก่อน
<chuckles> ขอบพระคุณค่ะ
อาตมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะขอแชร์
บางช่วงก็คิด
อ๋อค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ และก็
เจริญพร
ทีมงานทุกท่านค่ะคือโยมมีปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับระบบขับถ่าย ทุกวันนี้ โยมก็อยู่บ้าน ก็เรียนรู้ทำมาหลายปีจนตอนหลังก็ไม่เข้าใจคำว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หลังจากนั้นเราก็เห็นว่า ความรู้สึกอยากไม่อยาก ทุกข์ หรืออะไรก็ตามที่อาจารย์พระอาจารย์ได้สอนไว้ทำให้เข้าใจแนวทางนี้ แต่ทุกวันนี้ โยมก็อาจจะปฏิบัติอยู่ที่บ้านเพราะไปไหนไม่สะดวกเดินทางก็ต้องทำ ต้องสวนลำไส้ ต้องกราบกับประธานโทษนะอาจารย์ คือเวลาถ่ายนี่ต้องล้วงมันก็เป็นวิบากที่โยมก็ไม่รู้นักก็ต้อง30กว่าปีแล้วล้มรถปี28ค่ะอาจารย์
<laughs>
และรุ่งเช้าก็ถ่ายไม่ได้เลย นะคะ แล้วทีนี้มาคิดย้อนหลังว่า30กว่าปีนี้ จริงๆแล้ววันนั้นน่ะถ้าก้นกบเบี้ยวอ่ะเราจะเดินไม่ได้ แต่บังเอิญว่าเขาให้โยมเดินได้แต่แรกกับ
โชคดี
ค่ะโยมถือว่าโชคดีค่ะ เพราะไม่งั้น ก็คงจะหมดตรงนั้นแล้ว แล้วโยมก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่เราก็ใฝ่หาธรรมแต่เรายังไปไม่ถึงเวลาอาจจะว่าก็เหมือนผลไม้ที่ยังบ่มไม่สุก มันต้องใช้เวลา หลังจากที่โยมได้ความรู้สึกตัวจากอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนไว้ โยมก็ มาฝึกตั้งนาฬิกาปลุกทุก1 ชั่วโมงเพื่อกระตุ้น จากความทุกข์ที่มีมันก็ลดน้อยลง จนได้มาฟังพระอาจารย์ แนวทางพระอาจารย์ ก็ทำให้เข้าใจแต่ณวันนี้ สิ่งที่โยม ก็ไม่ถือว่าข้องใจอะไรเพียงแต่ว่า จากสภาพร่างกายเราเดี๋ยวลมเต็มท้องโทษนะอาจารย์บางทีลมเต็มท้องโทษนะก็ต้องไปล้วงเพื่อให้ออก อาหารการกินก็พยายามระวังแล้ว แต่ลมนี่มันอยู่ในท้องมันก็เลยบางทีมาบอกขอบคุณนะเธอที่มาเป็นเพื่อนฉัน นะคะ แต่เมื่อก่อนนี่ทุกข์มากเลยค่ะ ทุกข์ไปหมดค่ะอาจารย์ตอนที่เรายังไม่รู้นะคะแต่หลังจากที่ฟังอาจารย์ได้แนวทางการไม่มีภาษา การไม่มีเสียงซึ่งบางครั้งเราก็ยังมีหลุดมาบ้างเพราะเราก็แค่ปุถุชนคนธรรมดา แต่ เราก็ได้เยอะขึ้น การเห็นคนรอบข้างภาษาที่มากระทบ เราเห็นแต่ในเห็นนั้นเหมือนก็ไม่มีเรา หรือถ้ามี มันก็คล้ายกับว่า ดีดนิ้วทิ้งไปได้เลย นะคะ ที่ปัญหาของโยมอาจจะมีว่าการเดินจงกรม เพราะว่าบ้านโยมอะลักษณะที่ว่า พ่อบ้านยังต้องทำงานต้องคุยโทรศัพท์ เพราะทำงานอยู่กับบ้านเรื่องบางทีก็อาจจะว่าไปข้างนอกถ้าไปข้างนอกโยมก็อาจจะว่ามีที่เดินสัปยะได้ แต่บางทีหัวค่ำๆเนี้ย เขาก็เปิดทีวีไป โยมก็ เดินในบ้านนี่แหละค่ะ ขณะที่เดิน หูเราก็ได้ยินเสียง ที่คุยในทีวี แต่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะอะไรเหรอเธอ อย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ณตอนนี้ โดยรวมอ่ะโยมก็จะเดินไปแล้วก็เดินมา เดินแบบเราจะมีความรู้สึกตัวมากขึ้น และบางทีเดินเดินเนี่ยบางทีคุณพ่อบ้านก็จะมีธุระคุยกับโยมอย่างเงี้ย โยมก็ตอบไป มันเป็นการผิดไหมคะ
ผิดตรงไหนรู้ไหมมันผิด ตรงว่าฉันต้องการแบบนี้ฉันไม่ต้องการแบบนั้นมันผิด แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะและฉันทำได้นะดี ดีเวลาเราเดินจงกรม การเดินจงกรมอ่ะเดินเพื่อเดินนะ <laughs> ให้เข้าใจดีๆนะเดินเพื่อฝึกรู้ว่ามันเดิน
ค่ะ ค่ะ
นี่จะมีเหตุการณ์อะไรก็ช่างมันเราก็แค่ยังรู้กับการเดินอยู่ เดินเพื่อรู้ว่าเดินไม่ใช่เดินเพื่อฉันจะรู้สึกให้มันดีหรือเดินรู้สึกว่าฉันกำลังเดินจงกรมนะใครอย่ามายุ่งฉันเดินจงกรมนะแล้วใครมาถามไม่ได้อันนี้มันผิด แต่ถ้าเราเดินจงกรมเพื่อเดินเนี่ยเดินเพื่อเดินแล้วไม่มีปัญหาก็เหมือนกับเราเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปกินอาหารเดินไปทำธุระส่วนตัวเดินไป เยี่ยมคนนู้นเยี่ยมคนนี้นั่นแหละเราเดินเพื่อเดินเนี่ย มันจะไม่มีความรู้สึกอะไรพวกนี้ ฉันก็แค่เอาแค่การเดินไปแค่อุปกรณ์ในการฝึกรู้เดินเฉยๆแล้วผัสสะรอบๆทำงานที่ไปก็ปล่อยเพื่อให้ตัวรู้ของเราเนี่ยมีที่คอยดัก ประคับประคองตัวมันสักหน่อยนึงแต่ไม่ปฏิเสธอันอื่น ถูกแล้วที่เป็นอย่างเงี้ย นะ เนี่ยไม่ใช่ไปเดินจงกรมไปตั้งท่าบางคนนะเวลากรรมฐานผีสิงจะเห็นชัด <laughs> บางคนเดินจงกรมจะผิดปกติเลย จะตั้งท่าตั้งทางฉันจะทำดีแล้วนะเอาเลยนะ <laughs> เนี่ยเรียกว่าเดินผิดแต่เดินถูกก็เดินธรรมดานี่แหละเดินเพื่อรู้ว่าเดินนี่แหละไม่ผิดไม่ถูกหรอก มันลืมบ้างรู้บ้าง นะไม่เป็นไรเพียงแต่เอาการเดินน่ะเป็นแค่เครื่องมือฝึกรู้เฉยๆ เท่านั้นแหละ นะ
ค่ะกราบสาธุค่ะก็เข้าใจขึ้นค่ะเพราะโดยรวมแล้ว
เวลาก็ถามก็ตอบเมื่อเวลาถามก็ตอบนั่นแหละ
ค่ะตอบแล้วก็จบหรือบางทีเราเดินเดินอยู่มีกลางวันเดินอยู่นี่ก็มีแขกมาโยมก็สังเกตเห็นใจตัวเองว่าเรารู้สึกเอ๊ะแหมมาผิดเวลาเหลือเกินนะฉันกำลังอย่างนี้อยู่เลยนะโยมก็ไม่รู้สึกค่ะรู้แต่ว่าเข้ามาเรารับเสร็จ
เนี่ย <laughs>
เราก็เดินต่อ
เห็นไหมโยมเห็นไหมว่าเวลาอารมณ์มันจะมาหาเรามันมีเวลาไหม ไม่มีนะ
ไม่มี
เวลามันจะมาเคาะประตูหาเราเราเพียงแต่ทำหน้าที่ มาแล้วเรารับรู้แขกแล้วก็ไปรับรู้แขกแล้วก็ไปเท่านั้นเองการภาวนาเนี่ยภายนอกไม่ใช่จุดประสงค์นะ ให้เข้าใจวิธีการต่างๆไม่ใช่จุดประสงค์จุดประสงค์ทำยังไงจะทำให้เรารู้เหตุการณ์นั้นแล้วไม่เข้าไปในเหตุการณ์นั้นต่างหาก ต่างหากคือจุดประสงค์คือฝึกรู้ตื่นออกจากเหตุการณ์นั้นแต่เห็นเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมันเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ไม่ได้เกี่ยวกับธาตุรู้ที่เรามีอยู่ ที่เรากำลังฝึกเรียนรู้มันอยู่อย่างเงี้ยจะดีแต่ถ้าเราเข้าไปร่วมเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเป็น ปฏิฆะบ้างอึดอัดบ้างขัดเคืองบ้างหรือต้องจัดการบ้างอันเนี้ย มันจะเป็นเรื่อง ที่เราเข้าไปร่วมแต่เรื่องข้างนอกนะก็ต้องจัดการไปตามเหตุมันนั่นแหละแต่ให้เป็นผู้รู้เหตุการณ์อย่าเข้าไปร่วมเหตุการณ์ให้เป็นคนดูเหตุการณ์ เข้าใจนะ
ค่ะ